ปุ้ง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  ดีครับเพื่อนๆผมมลซ่าซ่าสุดครับ เด็กธรรมดาคนจนคนหนึ่งครับที่สร้างตัวตนขึ้นมาด้วยตัวเองครับ ด้วยหน้าที่การงานที่ เราเบื่อแล้วที่อยากจะเป็นลูกน้องคนครับ สามสิบห้าปีที่ผมเป็นลูกน้องคนมา ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีครับ ขอบคุณที่ติดตาม วันนี้เราเจอกันที่ สมพรวันนี้ครับนาสมพรวันนี้ครับอุปกรณ์การเพื่อการเกษตรครับมีขายราคาย่อมเยาครับขอบคุณที่ติดตามครับ เพื่อนๆที่มีความฝันครับออกมาสร้างฝันให้เป็นจริงครับอย่ามัวแต่คิดครับ ปลดปล่อยความกลัวจากคุณอย่าไปแคร์สังคมครับสังคมไม่ได้ให้เงินคุณครับ ถ้าคุณไม่อยากเป็นลูกน้องคนออกมาทำครับทุกอย่างมันจะมาเองครับความสำเร็จมันจะมาเองแล้วคนจะมาช่วยเราเองครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับจักรยานไม่ค่อยดีครับยางไม่ค่อยดีครับ ปุ้งปุ้ง ขอบคุณที่ติดตามครับขอบคุณ บ๊ายบาย